นะฮะคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม และก็ พี่น้องที่เข้ามาดื่มนมชมมินิคอนเสิร์ตในวันนี้นะฮะ เขาโอ้โหนิ่งสนิทดื่มนมแล้วมันง่วงนอนหรือว่าไงฮะ ดื่มนมแล้วมันต้องมีพลังสิครับผมใครดื่มนมแล้วมีพลังส่งเสียงกรี๊ดดังๆหนึ่งที ได้ของฟรีแล้วให้มันมีประโยชน์กันหน่อยทุกคนครับ มาดื่มนมฟรีแล้วนิ่งกันเลย นะ อ่ะวันนี้ฮะมีความสุขเยอะแยะมากมายมามอบให้ก่อนอื่นนะฮะต้องบอกเลยว่าวันนี้เป็นวันดื่มนมโลกนะครับผมจึงแต่งตัวมาให้แบบว่ามีความเป็นโคนิดนึงนะครับ มีความเป็นโคนิดนึงนะฮะ เสื้อมาเป็นนมโคเลยนะฮะนมวัวนะ ดีครับผมแต่ว่ามีไม่ครบก็ผมมีแค่2จุดเท่านั้นเอง นะฮะเอาเป็นว่าวันนี้ใครร้องเพลงอะไรได้ร้องตามนะครับผมแล้วก็ ดื่มนมกันแล้วโชว์พลังกันสักนิดนึงเพลงไหนที่เต้นเต้นกันได้เพลงไหนร้องตามช่วยกันร้องไม่ต้องกลัวสำลักนมนะฮะ วางหลอดนมก่อนแล้วร้องตามนะอ่ะถ้าพร้อมแล้วไปพบกับเพลงต่อไปฮะ เพลงนี้เป็นเพลงช้าๆนะครับผม ดื่มนมฟังเพลงช้าๆแบบนี้ เหมือนกล่อมนะครับผม พยายามจนหมดปัญญา ได้เวลาก้มหน้ารักกัน ยื้อเท่าไรก็ยิ่งทำให้เธอนั้น ลำบากใจ ในแววตาที่เธอมองกัน บอกอะไรกับฉันมากมายความอึดอัดมันฟ้องใจไม่มีทางเป็นอย่างเดิมต่อให้เชือกพิเศษผูกเราไว้เหนี่ยวรั้งให้ตายคงได้แค่ตัวยิ่งห้ามเท่าไรยิ่งยื้อแค่ไหนยิ่งเห็นแก่ตัว เมื่อรักมันทำให้เธอหนักใจพื้นไฟมันก็เท่านั้นเมื่อฉันมันทำให้เธอกดดันก็พอกันที วันนี้เราเดินมาสุดทางฝัน ใจอย่างนั้นก็ขอให้เธอโชคดี ไม่ต้องทน อยู่ตรงนี้ทรมาน ขอบใจเธอที่ทนกันมาอุตส่าห์ร้อนแรงกับฉันตั้งไกลฉันก็มีแค่หัวใจทำให้เธอ ได้เท่านี้ อย่ากังวลอย่าห่วงอะไร ไม่มีใครมองเธอไม่ดี ฉันผิดเองขอโทษทีที่วันนี้ ดีไม่พอต่อให้เชือกวิเศษผูกเราไว้เหนี่ยวรั้งให้ตายคงได้แค่ตัวยิ่งห้ามเท่าไรยิ่งยื้อแค่ไหน ยิ่งเห็นแก่ตัว เมื่อรักมันทำให้เธอหนักใจฝืนไปมันก็เท่านั้นเมื่อฉันมันทำให้เธอกดดันก็พอกันที วันนี้เราเดินมาสุดทางฝัน เธออยู่ไหนก็ขอให้เธอโชคดี ไม่ต้องทน อยู่ตรงนี้ ทรมาน แม้ว่ารักนี้ต้องลำลา แม้ว่าฉันคือคนที่เสียน้ำตา ที่แล้วมาก็จะไม่เสียใจเพราะชีวิตที่เคยมีเธอ เพราะชีวิตครั้งหนึ่งที่ได้รักเธอ ก็คุ้มกันพอ รักมันทำให้เธอ ฝืนไปมัน เมื่อฉันนั้นทำให้เธอกดดันก็พอกันที วันนี้เราเดินมาสู่ทางฝันเธออย่างนั้นก็ขอให้เธอโชคดี ไม่ต้องทนอยู่ตรงนี้ทรมาน แม้ว่ารักนี้ต้องลำลาแม้ว่าฉันคือคนที่เสียน้ำตา ที่แล้วมาก็จะไม่เสียใจเพราะชีวิตที่เคยมีเธอ เพราะชีวิตครั้งหนึ่งที่ได้รักเธอ ก็คุ้มกันพอ